สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ พบกันเช่นเคยกับรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า กับดิฉันราตรีไพศาลสุขสมปองค่ะ วันนี้มีหัวข้อข่าวนำเสนอดังต่อไปนี้ค่ะ เทศบาลเมืองลพบุรีจัดกิจกรรมแบ่งปันสุขช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาโควิด-19 โดยแจกข้าวกล่องน้ำดื่มให้กับประชาชนในพื้นที่ เพื่อเป็นการช่วยเหลือชาวบ้านที่กำลังประสบกับปัญหาของการแพร่ระบาดของโควิด-19 ค่ะ ที่ด้านหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นำคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ ซึ่งประกอบด้วยนายสมชัยอินปุระ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายอนุสรณ์อัศวสงคราม รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายสันทนาบัวชาติ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายนิทัศน์ต้นจันทร์ ปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกิจกรรมแบ่งปันสุข ช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาโควิด-19 ที่เทศบาลเมืองลพบุรีจัดขึ้น โดยมีการนำข้าวกล่องปรุงสุก น้ำดื่ม นม และขนมสำหรับเด็ก มาแจกให้กับประชาชนในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองลพบุรี โดยเมนูในแต่ละวันที่นำมาแจกให้แก่ประชาชนจะสลับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ โดยมีเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองลพบุรีคอยจัดแถวประชาชนที่มารับแจกข้าวกล่อง ให้เว้นระยะห่าง มีจุดตรวจวัดอุณหภูมิ ใช้เจลล้างมือ สวมหน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันเชื้อโควิด-19 ตามมาตรการป้องกันด้านสาธารณสุข นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่า การดำเนินกิจกรรมแบ่งปันสุข ช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาโควิด-19 ในครั้งนี้ ได้จัดข้าวกล่องปรุงสุก น้ำดื่ม นม และขนมสำหรับเด็ก มาแจกให้กับประชาชน เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชน ที่กำลังประสบปัญหาของการแพร่ระบาดของโควิด-19 ซึ่งจะดำเนินการเป็นระยะเวลา 1 เดือน หรือมากกว่านั้นตามความต้องการของประชาชนพร้อมเตรียมนำสิ่งของต่างๆ ทั้งเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็น เช่น แอลกอฮอล์ หน้ากากอนามัย ขนม และอื่นๆ มาแจกให้แก่ประชาชน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และเพื่อคืนความสุขให้แก่ประชาชนในพื้นที่ ที่กำลังประสบปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด-19 อยู่ในขณะนี้ นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวต่อว่า กิจกรรมแบ่งปันสุขนี้ทางตนพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี ได้เคยจัดมาแล้ว1ครั้งในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด-19 ในรอบที่ 1 และรอบที่ 2 โดยได้ช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนได้เป็นอย่างดี และในการระบาดของโควิด-19 ในรอบที่ 3 นี้ ถือว่าส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง จึงเล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชน บางคนที่ต้องหยุดงานขาดรายได้ จึงจัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้น โดยได้มีการแจกข้าวกล่องปรุงสุกใหม่ สิ่งสำคัญคือเน้นเรื่องความปลอดภัย การสวมหน้ากากอนามัย ทุกคนที่มารับต้องวัดไข้ทุกคน และเมื่อรับแล้วทุกคนต้องรีบกลับบ้านทันที ตลอดมา เทศบาลเมืองลพบุรีไม่เคยทอดทิ้งประชาชนในพื้นที่ที่รับผิดชอบ และเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ทั้งนี้ชาวบ้านต่างขอบคุณคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ที่จัดกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งสามารถช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายได้มาก พร้อมอยากให้จัดอย่างนี้ไปนานๆ หรือจนกว่าสถานการณ์โควิด-19 จะดีขึ้น นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวปิดท้ายว่า โดยการดำเนินการดังกล่าวจะดำเนินการไปเป็นระยะเวลา1เดือนในช่วงเวลา 11:30 น.ในวันราชการ ทั้งนี้เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนที่ว่างงานของแรงงาน และคนหาเช้ากินค่ำในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 และจะพากันผ่านภาวะวิกฤตนี้ไปให้ได้ รวมทั้งช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนได้ไม่มากก็น้อย โดยผู้ที่จะมารับจะต้องสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือและเว้นระยะห่างค่ะ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้มอบหมายให้ปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงติดตามการปฏิบัติงานของผู้รับจ้างของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ตามโครงการก่อสร้างเคเบิลใต้ดิน 1 จังหวัด 1 ถนน เพื่อเฉลิมพระเกียรติตามแผนงานปรับปรุงระบบไฟฟ้าเป็นระบบเคเบิลใต้ดินค่ะ นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้มอบหมายให้นายนิทัศน์ต้นจันทร์ ปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมด้วยนางเบญจนุชรัตนมณี ผู้อำนวยการสำนักการช่าง พร้อมด้วยวิศวโยธา นักจัดการงานช่าง ลงติดตามการปฏิบัติงานของผู้รับจ้างของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ตามโครงการก่อสร้างเคเบิลใต้ดิน 1 จังหวัด 1 ถนน เพื่อเฉลิมพระเกียรติ ตามแผนงานปรับปรุงระบบไฟฟ้าเป็นระบบเคเบิลใต้ดินโดยการดำเนินการกำลังดำเนินการอยู่บริเวณถนนนารายณ์มหาราช ซึ่งในขณะนี้ผู้รับจ้างได้มีการขุดเจาะผิวการจราจร เพื่อร้อยสายไฟฟ้า โดยวิธีการดันท่อลอดใต้ดิน ดังนั้นปัจจุบันทำให้เกิดความไม่สะดวกในการสัญจรไปมาของยานพาหนะของประชาชนโดยทั่วไป ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณที่ทำการขุดเจาะเพื่อทำท่อบ่อเมนโฮหรือจุดพักของสายไฟ โดยผู้รับจ้างได้นำแผ่นเหล็กมาปิดฝาบ่อชั่วคราวทำให้ผิวการจราจรต่างระดับ ซึ่งพี่น้องประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนเกรงว่าแผ่นเหล็กดังกล่าวอาจสร้างความเสียหายกับรถยนต์ของประชาชนที่สัญจรไปมาได้ดังนั้นนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี จึงได้มอบหมายให้นายนิทัศน์ต้นจันทร์ ปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมด้วยนางเบญจนุชรัตนมณี ผู้อำนวยการสำนักการช่าง พร้อมด้วยวิศวโยธา นักจัดการงานช่าง ลงติดตามการปฏิบัติงานของผู้รับจ้าง เพื่อหาแนวทางในการแก้ไข โดยเบื้องต้นให้ผู้รับจ้างเสริมยางแอสฟัลติกบริเวณแผ่นเหล็กเพิ่มขึ้น และให้มีความลาดชันน้อยลง ทำให้สะดวกแก่การใช้ยานพาหนะของพี่น้องประชาชน และปลอดภัยมากยิ่งขึ้น รวมทั้งให้ผู้รับจ้างติดตั้งป้ายและสัญญาณเตือนเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม รวมทั้งได้กำชับให้ผู้รับจ้างเร่งดำเนินการให้เสร็จสิ้น และคืนสภาพผิวจราจรให้คงสภาพเดิมในเร็ววัน โครงการ 1 จังหวัด 1 ถนนเพื่อเฉลิมพระเกียรติ ตามแผนงานปรับปรุงระบบไฟฟ้าเป็นระบบเคเบิลใต้ดิน โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ร่วมกับกระทรวงมหาดไทย มีแผนงานร่วมกันที่จะดำเนินโครงการและจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกรัชกาลที่ 10รวมถึงเป็นการพัฒนาระบบไฟฟ้าและสายสื่อสารของจังหวัดลพบุรี ให้มีความปลอดภัยและเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม โดยนำระบบจำหน่ายกระแสไฟฟ้าฝั่งใต้ดินและปรับปรุงภูมิทัศน์ โดยได้มีการคัดเลือกถนนนารายณ์มหาราช ตั้งแต่วงเวียนสระแก้วถึงวงเวียนศาลพระการ โดยมีระยะทางทั้งสิ้น 1,900 เมตร ระยะเวลาในการดำเนินการ 300 วัน โดยมีการคาดการณ์ถึงผลประโยชน์ที่จะได้รับเพิ่มความมั่นคงในการจ่ายไฟ ระบบไฟฟ้ามีความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินมากขึ้น ทัศนียภาพมีความสวยงามมากขึ้น โดยวิธีการก่อสร้างสำหรับระบบจำหน่ายแรงสูง จะใช้การก่อสร้างโดยวิธีดันท่อร้อยสาย เพื่อหลีกเลี่ยงการเปิดผิวจราจรให้มากที่สุด และก่อสร้างบ่อพักโดยวิธีจมบ่อสายแรงสูง สำหรับระบบจำหน่ายแรงต่ำก่อสร้างโดยวิธี Semi Direct Burial โดยต้องมีการเปิดหน้าดินเนื่องจากเป็นระบบที่ต้องมีการต่อมายังอาคารบ้านเรือน ซึ่งในระหว่างการก่อสร้าง จะส่งผลกระทบกับประชาชนบ้างเล็กน้อย เช่นการจราจรเนื่องจากแนวท่อร้อยสายทั้งระบบแรงสูง และระบบแรงต่ำต้องก่อสร้างบนผิวจราจร จึงจำเป็นต้องมีการปิดการจราจรช่องทางในบางส่วน เชื่อว่าหากโครงการแล้วเสร็จสมบูรณ์ทั้งหมด จะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยว และสนับสนุนเศรษฐกิจของจังหวัดลพบุรี ได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ทางรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ